เมื่อทรงทอดผ้าแล้วทรงปลีกไป ประทับยืนรออยู่นะครับ ที่ต้องแบ่งเป็นเที่ยวละห้าสี่เที่ยวอย่างนี้ ผมเข้าใจว่าเหตุว่าสำคัญประการหนึ่งก็คือบริเวณพื้นที่ท้ายเกรินบันไดนาคนั้นมีพื้นที่ที่ค่อนข้างจะจำกัด หากว่าเกินจำนวนห้านี้คงไม่สะดวกที่พระจะสดับปกรณ์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะสดับปกรณ์ยี่สิบรูปก็จำเป็นอยู่โดยพื้นที่เองที่จะต้องแบ่งเป็นสี่เที่ยวเที่ยวละห้ารูป สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชทรงทอดผ้าสดับปกรณ์ผ้าไตรเป็นเที่ยวที่สามครับ
สำหรับพระสงฆ์ที่จะสดับปกรณ์ท้ายเกริ่นในชุดที่สามนี้นะคะประกอบด้วยพระราชสิทธิวิมลพระสุธีวราภรณ์พระมหาเทียบพระครูญาณวิรัตและพระครูปลัดเจเด็ดค่ะ
จากนั้นทรงทอดผ้าไตรเป็นเที่ยวที่สี่และเป็นเที่ยวสุดท้ายนะครับสำหรับการบำเพ็ญพระราชกุศลสดับปกรณ์ท้ายเกริ่นที่หน้าวัดพระเชตุพนแห่งนี้
สำหรับพระภิกษุที่จะสดับปกรณ์ในเที่ยวที่สี่นี้นะคะประกอบด้วยพระทักษิณคณิสรพระอมรสุธีพระครูวิจิตรสาธุวัฒน์พระครูปลัดสุวัฒนสารคุณและพระครูสมุอารมณ์
และเมื่อเสร็จพิธีสดับปกรณ์แล้วนะคะเจ้าพนักงานก็จะได้อัญเชิญพระบรมโกศขึ้นทางเกรินบันไดนาคเพื่ออัญเชิญขึ้นประดิษฐานในบุษบกบนพระมหาพิชัยราชรถและยาตรากระบวนสู่ท้องสนามหลวงในลำดับต่อไปค่ะ
พระภิกษุทั้ง ยี่สิบ รูปที่สดับปกรณ์ท้ายเกรินบันไดนาคเป็นพระภิกษุในวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามและเป็นธรรมเนียมมาแต่ดั้งเดิมนะครับที่การสดับปกรณ์ท้ายเกรินนั้นเจ้าพนักงานจะนิมนต์พระจากวัดพระเชตุพนหรือวัดโพนี้เป็นผู้สดับปกรณ์
สำหรับทหารปืนใหญ่ซึ่งยิงปืนใหญ่ถวายพระเกียรติยศนาทีละหนึ่งนัดขณะนี้ได้หยุดนะคะเมื่อพระยานมาศเทียบพระมหาพิชัยราชรถซึ่งหลังจากที่เคลื่อนกระบวนแล้วก็จะได้ยิงถวายพระเกียรติต่อไป
เจ้าพนักงานถวายบังคมนะครับ เพื่อจะได้กว้านอัญเชิญพระบรมโกศขึ้นประดิษฐานบนบุษบก ที่ยอดพระมหาพิชัยราชรถต่อไป
สำหรับพระมหาพิชัยราชรถที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะสร้างขึ้นในสมัยพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบแปด นะคะเคยใช้ทรงพระบรมโกศจนถึงปัจจุบันนี้ก็มีอายุร่วม สองร้อย ปีเต็มแล้วค่ะ
เจ้าพนักงานภูษามาลาขึ้นประจำที่ท้ายเกรินบันไดนาคเพื่อถวายประคองพระบรมโกศขณะเลื่อนอัญเชิญพระบรมโกศขึ้นประดิษฐานบนพระมหาพิชัยราชรถครับ ขณะเมื่อพนักงานภูษามาลาถวายบังคมพระบรมโกศนั้นเจ้าพนักงานผู้ฉุดชักพระมหาพิชัยราชรถถวายบังคมพร้อมกัน
สำหรับเจ้าพนักงานภูษามาลาประคองพระโกศนะคะคือพลตรีสำเริงชัยยงและนายสิริพรวัชโรไทยค่ะ
ที่รอรับอยู่เบื้องบนนั้นนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเจ้าพนักงานได้กว้านอัญเชิญพระโกศซึ่งมีภูษามาลาถวายประคองนะครับขึ้นประดิษฐานบนพระมหาพิชัยราชรถ ลักษณะการ เลื่อนอัญเชิญพระบรมโกศอย่างนี้ เป็นความงามเป็นภูมิปัญญาของไทยที่ได้คิดประดิษฐ์แบบแผนอย่างนี้ไว้ตั้งแต่ครั้งโบราณกาล สำหรับพระมหาพิชัยราชรถดังที่ผู้ร่วมบรรยายได้เรียนท่านผู้ชมไปแล้วนะครับว่าสร้างขึ้นในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชโดยอนุโลมตามแบบแผนประเพณีซึ่งคงจะได้มีราชรถในลักษณะสูงใหญ่งดงามสมพระเกียรติยศอย่างนี้มาตั้งแต่ครั้งอยุธยาแล้วเป็นอย่างน้อยนะครับ เพราะว่าในหลักฐานงานพระบรมศพสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเมื่อครั้งแผ่นดินสมเด็จพระเพทราชาก็มีข้อความปรากฏพรรณนาถึงริ้วกระบวนแห่อัญเชิญพระบรมศพในครั้งนั้นไว้อย่างน่าฟังไว้อย่างนี้ครับว่า ครั้นถึงวันเพ็ญเดือนหกปีกุลเบญจศก ได้มหาสุภนขัตฤกษ์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในเวลานั้นคือพระเพทราชานะครับก็ให้อัญเชิญพระบรมโกศลงจากพระที่มหาปราสาทที่นั่งสุริยามรินทร์ประดิษฐานเหนือบุษบกพระมหาพิชัยราชรถอันอลังการด้วยสวรรค์รัตนวิจิตรต่างๆสัพพด้วยเสวตบวรฉัตรขนับพระอภิรุมชุมสายพรายพรรณนา บังพระสุริยันบังแทรกสลอนพลแตรงอนแตรฝรั่งอุโคตสังนี่สนั่นบรรลือลั่น โดยสับสำเนียงเสียงดุริยางค์ดนตรีปี่กลองชนะประโคมครืนครั่นกึกก้องกาหนเนรุนาถ และรถสมเด็จพระสังฆราชสำแดงพระอภิธรรมกถาและรถโปรยข้าวตอกดอกไม้รถโยงรถท่อนจันทร์และรูปนานาสัตว์จตุบาททวีบาททั้งหลาย นี่เป็นภาพริ้วกระบวนอัญเชิญพระบรมศพสมเด็จพระนารายณ์มหาราชในครั้งอยุธยาและเมื่อครั้งต้นกรุงนะครับก็ได้มีการสร้างราชรถขึ้นอนุโลมตามแบบแผนประเพณีในสมัยอยุธยาโดยปรากฏหลักฐานอยู่ในจดหมายเหตุความทรงจำกรมหลวงนรินทรเทวีซึ่งเป็นพระคณิตภคินีในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงบันทึกความทรงจำไว้ว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่รัชกาลที่หนึ่งโปรดให้สร้างพระมหาพิชัยราชรถขึ้นนะครับ ขณะนี้กำลังอัญเชิญพระบรมโกศจากสะพานเกรินบันไดนาคขึ้นประดิษฐานบนบุษบกเหนือพระมหาพิชัยราชรถ ในเวลาเมื่อประดิษฐานแล้วจะได้มีแตรวงบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีถวายความเคารพครับ